การก้าวเดินสู่สุขภาวะต้นแบบของอบต.ปากพูน คือการให้ความสำคัญของการพัฒนาชุมชนจากฐานราก ตั้งแต่ในวัยเด็กจวบจนสิ้นชีวิต หรือการสร้างสุขภาวะจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน
คือเป็นเรื่องของการดูแลวงจรชีวิตคนนะว่าตั้งแต่ก่อนแต่งเนี่ยจะได้รู้ว่าถ้าแต่งกับคนนี้แล้วเนี่ย บุตรหลานของเขาที่จะคลอดมาเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วเมื่อคลอดออกมาแล้วเนี่ยก็มีการดูแลอย่างไรให้มันเหมาะสมกับวัยกับอะไรต่างๆเหล่านี้นะจนกระทั่งว่า มีสวัสดิการอะไรบ้างที่ต้องเข้าไปดูแลแต่ละช่วงแต่ละวัยเนี่ยแม้กระทั่งหลังตายเนี่ย ก็ยังดูแลนะดูแลไปถึงครอบครัว เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็ยังมีสวัสดิการเพื่อไม่ให้ครอบครัวข้างหลังเนี่ยลำบากเดือดร้อนอะไรเหล่านี้นะ
วาระที่อบต.ปากพูนพยายามขับเคลื่อนให้เกิดขึ้น นั่นคือ การสร้างสังคมนำไปสู่สังคมที่ไม่ทอดทิ้งกัน ซึ่งอบต.ปากพูนจัดทำระบบฐานข้อมูลที่มีชื่อโปรแกรมว่า Family and Community Assessment Program Model หรือ FAB Model ให้ความสำคัญด้านสุขภาวะ สภาพครอบครัว สภาพแวดล้อม ความสุข ความทุกข์ รวมถึงความพึงพอใจในชีวิต
เขามีความคิดว่าดูตั้งแต่ต้นเลย คราวนี้พอเขามองชีวิตคนทั้งครบวงจรนี่เขาสามารถเอากิจกรรมที่มีอยู่ ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคม เรื่องของการพัฒนาเรื่องของสุขภาพ ทุกๆเรื่องเนี่ยมารวมไป ใช้ในการดูแลคนอย่างครบวงจร เอาคนเป็นศูนย์กลางและเป็นตัวตั้ง การพัฒนาแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ
ก็สาเหตุก็เกิดจากที่มนุษย์เอาชนะธรรมชาตินะครับไปบุกรุกป่าต่างๆผลสุดท้ายนะครับธรรมชาติเอาคืนนะครับมันก็เสียหาย
การดึงวัฒนธรรมเดิมของชุมชนในการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มาเป็นตัวเชื่อมสังคมที่ไม่ทอดทิ้งกันอย่างเป็นรูปธรรมก่อให้เกิดวิถีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นอบต.
นี่คือสิ่งที่ผมเรียนเบื้องต้นของบริบทพื้นที่ของตำบลขุนทะเล ของเราจะกระจาย
ขุนทะเลเป็นอีกอบต.หนึ่งที่เห็นความสำคัญของการสร้างสุขภาวะจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน
เราไปพบเขาที่บ้านก็ไม่อยากให้พบ ต่างๆนะครับที่ได้
โดยมุ่งเน้นที่ผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้
ประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง
ผู้พิการ และผู้ติดเชื้อ HIV
เราต้องการที่จะให้คนทุกคนนะครับอยู่ในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรีเราเน้นย้ำอยู่เสมอว่าชุมชนไม่ทอดทิ้งกันนั้นนี่นะครับเราจะต้องเกื้อกูลให้ครบและก็ครอบคลุม ไม่ใช่ว่าทำเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน คุณภาพชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญ
โครงการต่างๆของตำบลขุนทะเลล้วนเกิดขึ้นจากการศึกษาข้อมูลในท้องถิ่นที่เน้นเรื่องบริหารจัดการคน พร้อมพัฒนาศักยภาพ มีการรวมกลุ่มกันของผู้พิการ เป็นชมรมผู้พิการตำบลขุนทะเล ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพในการขับเคลื่อน จนได้รับรางวัลนวัตกรรมดีเด่น
ก่อนที่มาวันเสาร์
เมื่อสำนัก3สสเข้ามานะครับเราก็ได้เกิดเครือข่ายภาคีมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เติมเต็มกันที่นี่เพื่อเป็นการขยายผลออกดอกให้กับชุมชนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับงบประมาณต่างๆนั้นที่เราดำเนินการจัดฝึกอบรมนี่สสสเป็นผู้ ออกให้ทั้งสิ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตำบลที่มาเรียนรู้นั้นเนี่ยนะครับเขาได้ยกระดับ ได้เห็นความสำคัญแรงผลักดันที่เกิดจากสสสนั้นเนี่ยนะครับทำให้เกิดแรงกระเพื่อมครับให้ท้องถิ่นวันนี้ต้องดำเนินการปรับเปลี่ยนวิธีการคิดครับคือไม่คิดเรื่องโครงสร้างพื้นฐานอย่างเดียวต้องคิดเรื่องของสุขภาวะที่จะทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนในชุมชนอยู่อย่างมีความสุขครับ
ดีมันก็ทำให้คนพิการที่เขาไม่มีโอกาสตรงนี้ก็ได้มาพบปะสังสรรค์กับคนหมู่มาก
ดีใจมากเลยคือปลื้มใจนะ
องค์การบริหารส่วนตำบลถือว่าใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด ดังนั้นอบต.ที่มีการบริหารจัดการดี ก็จะสามารถพัฒนาชีวิตในชุมชน ให้อยู่ดีมีสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ เมื่อผู้คนมีสุขภาพดี มีสุขภาวะทางใจดี สังคมก็จะเข้มแข็งไปด้วย แต่ความยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อคนในชุมชน จะต้องเห็นความสำคัญ และมีจิตอาสาที่จะพัฒนาท้องถิ่นของตน เมื่อชุมชนเข้มแข็ง ประเทศชาติก็จะเกิดการพัฒนาอย่างมั่นคง และยั่งยืนต่อไป
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ